ถัดมานะครับ ก่อนที่ใช้โรลออนทุก ๆ ครั้งนะครับ เราควรที่จะทำการกลิ้งลูกกลิ้งนะครับ ลองกลิ้งดูครับว่ามีความลื่นไหมนะครับ เพราะว่าถ้าหากมีความลื่นนะครับ หรือลูกกลิ้งมันเกิดล็อกนะครับ ลักษณะนี้ครับอย่าเพิ่งใช้ ให้กลิ้งให้มันลื่นก่อนนะครับ เป็นการ burn อ่ะเหมือนยางรถยนต์อ่ะ burn กลิ้งไปให้มันลื่นก่อน เพื่อป้องกันการติดขัดนะครับ และที่สำคัญทำให้ ตัวสารระงับกลิ่นที่อยู่ในขวดนะครับ ออกมาได้ง่ายขึ้น และลดการเสียดสีที่เกิดจากการถูสัมผัสด้วยครับ ถัดมานะครับ เมื่อมันกลิ้งลื่นแล้ว และพร้อมใช้งานเราก็มากลิ้งนะครับ โดยกลิ้งไปทางเดียวกันนะครับ ทุก ๆ ครั้งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้รูขุมขนขยายนะครับ และลดการเสียดสีให้น้อยที่สุดนะครับ การเสียดสีก็ลดลงเกิดจากที่ลูกกลิ้งมันกลิ้งได้สะดวกอย่างที่ผมให้ทำก่อนหน้าแล้วนะครับ มันก็จะไม่เกิดปัญหาทำให้รักแร้เรามันดำหรือมัน burn ได้เร็วนะครับ แต่ยังไงก็ช่างนะครับ มันก็ทำให้เกิดการดำเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับ แต่ว่าอาจจะช้าลง แต่ถ้าหากว่าเพื่อนท่านไหนนะครับที่ใช้แล้วนะครับ ไม่ต้องการที่จะทำให้มันดำนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้มีปัญหากับเรื่องการรูขุมขนที่มันกว้างนะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้สเปรย์แค่นี้เองนะครับ